แมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมปล่อยตัวอินคายกุนโดกันกองกลางตัวเก่งของทีมช่วงซัมเมอร์นี้หลังสัญญาใหม่ยังไม่คืบหน้า แมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าของ 3 แชมป์ซีซั่น 2022-23 จัดการลิสต์รายชื่อนักเตะที่จะปล่อยทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว โดยมีชื่อของอินคายกุนโดกันดาวเตะกัปตันทีมวัย 32 ปี ซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญในแดนกลางอยู่ด้วย โดยอีก 3 ราย คือแบงชาแมงเมนดีอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศส ที่ไม่ได้ลงเล่นมาตั้งแต่ปี 2020 หลังถูกตั้งข้อหาข่มขืน และอีก 2 ราย คือนักเตะดาวรุ่งได้แก่โรแวน แม็กโดนัน และเทเรอักเยมัง สำหรับกุนโดกันกำลังจะหมดสัญญากับเรือใบสีฟ้าหลังจบวันที่ 30 มิถุนายนนี้ ซึ่งที่ผ่านมาตกเป็นข่าวลือกับบาร์เซโลนาและอาร์เซนอลมาตลอด แม้ว่าก่อนหน้านี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาอยากจะให้ดาวเตะทีมชาติเยอรมนีอยู่กับทีมต่อก็ตาม ทั้งนี้อินคายกุนโดกันย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซบแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อกลางปี 2016 พร้อมเป็นกำลังสำคัญของสโมสรตลอดลงเล่นไปทั้งสิ้น 304 นัดยิง 60 ประตู 40 แอสซิสต์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย FA คัพ 2 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลีกคัพอย่างละ 1 สมัย